รีวิว สาม ไอเทมเด็ดจาก AHA ใครอยากหน้าใสอย่าพลาดในคลิปนี้นะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่อง AHA เนี่ยนะครับน้องโก้ได้อธิบายแบบละเอียดนะครับไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ชมสามารถไปชมกันได้นะครับ อันนั้นเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนมากๆ แต่สำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาสรุปย่อให้ฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ AHA ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ AHA นะครับเขามีชื่อย่อว่า Alpha Hydroxy Acid นะครับเป็นส่วนผสมหนึ่งนะครับที่มีลักษณะเป็นกรดนะครับช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับชั้นที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนเพื่อปรับผิวนะครับให้มีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้นอีกด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกรอยสิวรอยดำจุดด่างดำนะครับแล้วก็พวกรอยแผลสิวนะครับฝ้ากระได้เป็นอย่างดีมากๆสำหรับไอเทมที่น้องโก้จะมารีวิวนะครับที่มีส่วนผสมของ AHA นะครับมีอยู่ด้วยกัน สาม ไอเทมจะมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับไอเทมแรกนะครับน้องโก้ขอหยิบเจ้าตัวนี้มาพูดนะครับเพราะว่าได้ใช้หมดไปแล้วหนึ่งขวดรู้สึกว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเจ้าตัว Dermasenza Alpha P นั่นเองครับสำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Dermasenza นะครับเขาก็มีส่วนผสมนั่นก็คือเจ้าตัว AHA ที่เป็น glycolic acid ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสิ่งที่น้องโก้ใช้แล้วชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นเซรั่มนะครับที่เนื้อบางเบานะครับคล้ายน้ำใสๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเราใช้นะครับรู้สึกว่ามันซึมซาบลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้เป็นประจำต่อเนื่องเนี่ยนะครับสิ่งที่จะรู้สึกเลยคือผิวหน้ามันจะดูสว่างขึ้นมันจะดูกระจ่างใสนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันดูเรียบเนียนมากขึ้นแล้วก็พวกรอยสิวจุดด่างดำรอยแผลสิวเนี่ยมันจะจางลงได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าไอเทมเนี่ยนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวรอยดำจุดด่างดำต่างๆนะครับหรือว่าผิวหน้าดูไม่ค่อยกระจ่างใสเนี่ยน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเลยครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ไอเทมที่สองนะครับตัวนี้เป็นโทนเนอร์กันบ้างนะครับนั่นคือเจ้าตัว ROUSHUN ตัวนี้นะครับตัวนี้มาจากจีนไม่แน่ใจนะครับแต่น้องโก้เนี่ยได้มาจาก Lazada แล้วก็ Shopee นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า AHA BHA PHA thirty Day Miracle Toner นั่นเองครับซึ่งส่วนผสมสำคัญนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นการรวบรวมนะครับสารผลัดเซลล์ผิวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว AHA bha แล้วก็ PHA นะครับเรียกว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูสว่างขึ้นได้จริงนะครับดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้ามันจะดูเรียบเนียนเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับมันส่งผลทำให้พวกสิวอุดตันที่น้องโก้เคยเป็นนะครับรู้สึกว่ามันลดลงได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยทีเดียวครับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีเนื้อโทนเนอร์ที่มีลักษณะแตกต่างจากโทนเนอร์ตัวอื่นๆนะครับตรงที่ว่า มันจะมีความหนืดหนืดนะครับ แล้วก็ดูมีความเข้มข้นขึ้นมานะครับ แต่พอเวลาเกลี่ยลงผิวแล้ว มันก็สามารถเกลี่ยได้ง่าย แล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในระดับกลางๆนะครับ น้องโก้ถือว่าเจ้าตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ ในราคาแบบน่ารักมากๆ ไม่ถึงร้อยนะครับ ปริมาณถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังหาโทนเนอร์นะครับที่ช่วยในเรื่องของสิวผิวหน้าดูเรียบเนียน ดูกระจ่างใส ในราคาที่ดีมากๆ น้องโก้แนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีกันบ้างดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้เป็นไอเทมหนึ่งที่น้องโก้ใช้ก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกว่า work กับผิวมากๆ ใช้แล้วเห็นผลดีมากๆ ในเรื่องของรอยสิวแล้วก็รอยดำนะครับ นั่นคือเจ้าตัว ด็อกเตอร์ เอจี้ by Snow Girl นะครับเขามีชื่อว่า ด็อกเตอร์ เอจี้ Black Spot AHA Serum นั่นเองครับ ซึ่งส่วนผสมสำคัญนะครับของเจ้าซองนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว AHA ที่เข้มข้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเข้มข้นกว่าเจ้าตัวที่น้องโก้เนี่ยรีวิวมาอีกนะครับในซองนี้ซองเดียว เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่เขามี AHA เข้มข้นขนาดนี้นะครับเวลาใช้มันจะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับเขาแนะนำว่าให้ใช้แต้มเฉพาะรอยสิวรอยดำหรือว่าจุดด่างดำเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวได้จริงนะครับแล้วก็สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างขึ้นได้จริงนะครับรอยสิวจุดด่างดำรอยดำนะครับหรือแม้แต่พวกฝ้ากระเนี่ยมันก็จะดูจางลงเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับตัวนี้เป็นเซรั่มที่แนะนำมากๆใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวน้องโก้ก็เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็บอกว่ามันดีจริงๆนะครับอยากให้ได้ลองกันครับเป็นกันบ้างครับสำหรับไอเทมที่น้องโก้มารีวิวในวันนี้นะครับที่มีส่วนผสมของเจ้าตัว AHA หรือว่า Alpha Hydroxy Acid นะครับที่ใช้แล้วชอบอยากแชร์อยากบอกต่อนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวรอยดำนะครับรอยฝ้ากระต่างๆนะครับหรือว่าจุดด่างดำผิวหน้าดูหมองคล้ำไม่กระจ่างใสแนะนำว่าให้ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับในคลิปหน้าน้องโก้จะเอาอะไรมาฝากนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย